แล้วก็โยนมาหน้าร้าน
สวัสดีครับ ผมชื่อชยุต
เป็นเวลาพักใหญ่ๆเลยค่ะหลายๆเดือน
วันนี้เป็นวันที่ 11 ของการฝึก
หนูทั้งหมด 7คลิปนะคะแล้วแต่ละคลิปนี่ไม่ใช่ว่าวันเดียวกัน
โครงการ 21 วันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 15 ของผม
คุณทำงาน คุณสินค้าเข้าออกเราไม่เคยว่าแต่ลูกค้าเลยไป
ทุกๆการฝึกทุกครั้ง ในการฝึก
คุณว่าลูกค้าเราไล่ลูกค้าเรา
แต่ละครั้ง ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปเรื่อยๆ
ไม่ให้ลูกค้ามาจอดเราไม่เป็นไรคุณก็อยากมาจอดเหมือนกันแค่นั้นเองแล้วคุณขอแจ้งตำรวจมาเนี่ย
และ มี การพัฒนา ในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆวิธีการแก้
หนูก็ไม่โอเคนะหรือว่าขอถ้าแจ้งมาหนูก็ขอแจ้ง เรื่องแบบนี้ต้อง
ปัญหาด้านจิตใจที่เกี่ยวกับ การฝึกหรือว่าความ
ไอ้ภาพวงจรปิด
อุดมสมบูรณ์ที่เรา
ผมโยน
ใช้ในความหมายของการฝึก 21 วันสู่ความสมบูรณ์นี้ก็คือความมั่นคงในจิตใจ ความมั่งคั่งในจิตใจ ถ้าเราได้
ผ่านมาผมโยนล้ำเขตกั้นที่จอดรถ
ปฏิบัติตามโครงการ 21 วันสู่ความสุขอุดมสมบูรณ์
ผิดทางเข้าออก
ในทุกๆวันตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 21 จะมีการบ้าน จะมีคำภาวนาให้เราได้ฝึกให้ได้ปฏิบัติ ตาม แบบฝึก แล้วก็จะมี คำภาวนาที่สามารถ ให้เราได้ใช้ในการ ฝึก หรือว่าในการคิดตามคำภาวนาหรือว่าใช้สมาธิในการฝึก เพื่อให้ได้ ความสำเร็จ
แล้วเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ครับ
ในแต่ละวัน
ลงด้วยการโทรให้ตำรวจ
และ ทุกๆวัน
นะครับก็เขาบอกว่าไม่อยากจะมีปัญหา
เป็นการฝึก ระเบียบวินัยในการทำการบ้าน
จะแจ้งความเอาผิดซึ่งกันและกันเบื้องต้นตำรวจสภ.เมืองบอกเดี๋ยวจะให้
ที่ แบบโครงการ ได้กำหนดมา
กันแบบไม่มีอารมณ์ไกล่เกลี่ยหน่อย รั้วบ้านติดกัน
ครบ
นะครับ
ถึงวันที่ 21 แล้วผมก็ยังนึกอยู่ว่า
ลูกค้าใส่กันให้ดีกว่า
จะก้าวไปสู่ห้องใหญ่หรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ก็ อาจจะขอฝึกกับครูซันนี่อีกสัก ครั้งหนึ่งให้มีความ มั่นคงในใจมากกว่านี้เพราะช่วงนี้ มันเรียนผ่านสื่อออนไลน์เพราะผมเรียนชั้นในร้อยอยู่ ก็ อาจจะไม่ค่อยมีเวลามากและไม่คิดว่าการฝึกในห้องใหญ่นี้จะมีความเข้มข้นมากกว่าห้องย่อยหรือเปล่า บางทีก็ไม่ได้เข้าไป ตามลิงก์ที่ครูซันนี่ได้ส่งมาคือเวลา ห้องใหญ่ต้องการให้ห้องย่อยผู้ฝึกในห้องย่อยเนี่ยไปแบ่งปันประสบการณ์หรือว่าเล่าประสบการณ์ในการฝึกแต่ละครั้งมา ก็ ถ้าเป็นครั้งที่16ต่อไปนี้ก็อาจจะมีเข้าไปฟังเพื่อ แลกเปลี่ยนทัศนคติหรือว่า แนวคิดในห้องใหญ่ว่าในการฝึกแต่ละครั้งนี่แต่ละท่านมีปัญหาในการฝึกยังไงแล้ว สามารถ ฝึกให้ครบ 21 วันเป็น จำนวนหลายๆครั้งซึ่งบางท่านก็น่าจะเกิน 40-50 ครั้งก็มีเท่าที่ผมดูมาหรือคิด ท้ายสุดนี้ ก็อยากจะแนะนำคนที่ยังไม่เคยได้ฝึกหรือว่าผู้ที่ ฝึกด้วยกันอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมห้องที่ได้ฝึกมาแล้วก็อาจจะเป็น เพื่อนคนเดิมๆที่ฝึกด้วยกันซ้ำๆหรือคนใหม่ๆก็ขอให้ได้ฝึกกันต่อไปแล้วก็ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเราเองในการฝึกทุกๆครั้งเลยครับ ซึ่งผมยืนยันได้เพราะว่าผมคิดว่าผมมีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะทางด้านจิตใจในบางทีเราก็ บางครั้ง เราก็ได้ปล่อยวางบ้างอะไรที่มัน ทำให้เรา คิดเราเครียดอะไรหรือว่าบางครั้ง ก็ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น และที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ ถ้าเราฝึกตามแบบฝึกภาวนาแล้ว แล้วเราฝึกสมาธิต่อ เราจะปล่อยวางความอารมณ์ ได้เร็ว อย่างเช่นอารมณ์โกรธเป็นต้นผมปล่อยได้เร็วมากคือ จะ ไม่เหมือนแต่ก่อนคือถ้าโมโหจะโมโหยาวแต่นี่เราจะสลัดทิ้งไปเลย ท้ายสุดนี้อีกแล้ว <laughs> จริงๆมันก็ท้ายสุดแล้วครับผมก็ อยากจะขอบคุณครูซันนี่และเพื่อน ร่วมห้องทุกท่านที่ได้ฝึกมาด้วยกันมาแล้วก็ โครงการนี้ ผมคิดตัวผมเองคิดว่าอาจจะได้ฝึกยาวๆไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึง สิ่งที่เรียกว่าความ สุขอุดมสมบูรณ์ ตาม แบบที่ โครงการได้ ให้เราได้ฝึก ในทุกๆวัน ขอบคุณครับ